เดินมาแล้วใช่เดินใช่ไหม ที่การเขาทำยังไง
เขามองมอง
เขาดูว่าไม่มีใครสนใจเขา
ใช่เพราะว่าลอตเตอรี่มันวางอยู่ข้างหน้า
ครับ ดึงใส่กระเป๋าปั๊บเลย แล้วลอตเตอรี่ที่จะเอาไปนี่คือหวังหวังเอาไปทำอะไรลอตเตอรี่
ก็หวังเก็บไว้เพื่อถูก
แล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
ก็กลับซื้อที่ปลูกบ้าน
อ๋อ
เอาเอาที่เอาเอาที่เสื้อออก อ่าเราเรานั่ง อันนี้เอาเอาเอากลับ อันนี้ที่ไป ก่อเหตุที่เขาแก่ใช่ไหมทุ่งนานะ
เสื้อตัวนี้ใช่ไหม
เสื้อตัวนี้
ครับพี่ แล้วไปล็อกตัวได้ที่ไหนพี่จรูน
ที่เขตหนองฝางครับเขตบ้านไร่ครับ
อ๋อเขตติดต่อใช่ไหมสภ.หนองฉางกับ
อ่าก็คือมี
กับเขาบางแกดประสานงานกันแล้วก็ชุดสืบจังหวัดนะ
จังหวัด ครับลุงบ้านไร่ครับทำงานด้วยกัน
ชี้เสื้อ อ่าชี้เลยชี้เสื้อ ไม่ใช่ใช่ไหมอยู่ที่ไหนบ้านไหน
อยู่บ้าน
บ้านคือบ้านไหน
บ้านแม่ยาย
เอาไป
บ้านแม่ยายนะโอเคไป
เฮ้ยผมไม่ได้เก็บมาอยู่เสื้อเสื้ออยู่ตัวทิ้งไว้ที่ห้องเช่า
โอ้โหเล่นแบบนี้เองเหรอ
อ๋อของเรานี่คือเย็บแบบนี้คือเย็บแบบนี้เหรอ
ผีน้อย
อ่ะแล้วนั้นปักใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะสีแดงผีน้อยอย่างเดียว
อ๋อนี่อ่าเรียงแล้วไม่ใช่ของเราทั้ง
อะไรนะคะ
นี่เขาแก่ปะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ไทยนิมิต
นี่เขาถ่ายมาแล้วนี่อยู่นี่
มีอยู่เนี่ย
เอ๊ะแล้วอย่างที่เขามีข่าวคุยกันมาว่าได้ไปกระชากกระเป๋าที่บ้านไร่เนี่ยไปกระชากจริงไหม
จริงครับ
อ๋อได้ได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยเหรอ
สามสี่ร้อย
อ๋อที่กระชากกระเป๋าที่เขตอำเภอบ้านไร่อะนะ
แล้วก็ได้พระมีแต่พระ
อืมครับแล้วแล้วตังค์เป็นไงตอนนี้
ตังค์ใช้ไปแล้ว
ครับแม่ใช้หมดไปแล้วแล้วลอตเตอรี่ที่จะเอาไปนี่คือหวังเอาไปทำอะไรลอตเตอรี่
ก็หวังเก็บไว้เพื่อถูก
แล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
ก็กลับพื้นที่สร้างปลูกบ้าน
อ๋อครับแล้วเห็นว่าเพิ่งออกจากเรือนจำมาจริงไหม
จริงครับ
ออกออกจากเรือนจำมาได้กี่เดือนแล้ว
ประมาณปีได้
ครับตอนนั้นโดนข้อหาอะไร
ลักทรัพย์กัน
อ๋อลักทรัพย์เหมือนกันใช่ไหม เป็นไงเจ้าหน้าที่ได้จับได้อย่างรวดเร็วที่
เก่งมากเลย
ครับ
ใช่ดีใจอ่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่
พอดีสื่อก็ช่วยกันด้วยทุกคนช่วยกันนะเนาะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเต็มที่นะ
ใช่ใช่ทำงานเต็มที่
แล้วจับได้อย่างนี้ดีใจไหม
ก็ดีใจนะคนอื่นจะไม่ต้องเดือดร้อนอีกนะ
ครับ
ถ้าจับไม่ได้เนี่ยชาวตลาดก็หวาดระแวงกันหมดตอนเนี้ย
อ๋อครับร้านลอตเตอรี่ทั้งหลายนะ
ใช่ไม่ใช่เฉพาะร้านลอตเตอรี่ร้านขายของทุกร้านเขาก็กลัวกันหมดอ่ะ
แล้วได้ลอตเตอรี่คืนนี้จะเอาไปทำอะไร
ก็เอาไปขายเอาไปขายต่อก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันนึงเนาะ
ได้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ
เออได้พรุ่งนี้อีกวันก็ถือว่าเออยังโชคดีเนาะถ้าเหลือก็เผื่อถูกรางวัลใหญ่เผื่อมีโชค